วันนี้นะอยู่ที่ศูนย์วัตถุมงคลมหามนตราซึ่งอยู่ที่ตัวอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมใครที่มาตัวอำเภอดอนตูมนครปฐมนะซึ่งจริงๆแล้วห่างจากบ้านมหามนตราเดิมประมาณ15 กิโลเมตร จุดสังเกตใกล้ๆคือโรงพยาบาลดอนตูมพอเราเห็นป้ายศูนย์วัตถุมงคลแบบนี้นะ นี่เลยแสดงว่ามาถูกแล้ว เราจะเห็นต้นชวนชมแน่นอนสัญลักษณ์ของบ้านมหามนตราและเมื่อมาใกล้ๆ ตามอาจารย์มานะ แน่นอนมีใครจำได้ไหมเทพขุนแผน ดอกรัก แล้วเราก็จะเจอพระพิฆเนศอยู่นี้ใครที่มาบูชาวัตถุมงคลมาพบอาจารย์มาตรงนี้ได้ มาแล้วเข้ามาสำรวจกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนเมื่อเข้ามาแล้วเราจะได้เห็นบรรดาวัตถุมงคลเพราะที่นี่คือศูนย์วัตถุมงคลเนี่ยเราจะดูนะ ทุกอย่างจะร้อยเรียงกันอยู่ตรงนี้หมดเลย จะเป็น กุมารกุมารีวัตถุมงคลทุกรูปแบบ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะพวกเราก็จะเห็นกันรวมถึง หลายๆอย่างเลยที่พวกเราเคยเห็นเทียนอ๋อการจุดเทียนก็จุดด้านหน้านี้มารับเทียนที่นี่อธิษฐานจิตพร้อมอาจารย์ ดอกรักน้องฟุกอยู่ที่นี่แล้วในส่วนของพิธีกรรมเสริมสิริมงคลในฤกษ์งามยามดีแล้วก็จะจัดกันที่ชั้น2เดี๋ยวจะพาไปดูและเมื่อขึ้นมาที่ชั้น2ของศูนย์วัตถุมงคลมหามนตราแล้วจะเป็นส่วนที่อาจารย์ประกอบพิธีกรรม ใครเดินเข้ามานะก็จะเห็นแบบนี้เข้ามาจะเจอเทพขุนแผนกันเลย เห็นไหมจำได้ใช่ไหมแม่เหมยฟ้า ตรงนี้จะเป็นกะลา ตาเดียว ราหูนะ วัตถุมงคลที่เตรียมปลุกเสกในฤกษ์ที่สำคัญสำคัญเศียรปู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของการประกอบพิธีกรรมส่วนพิธีกรรมเสริมสิริมงคลนักหน้าทองหรือว่าสักยันต์น้ำมันเฉพาะตัวเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะมาลงพิธีกรรมตรงนี้นะ ก็บรรยากาศเหมือนที่บ้านมหามนตราทุกอย่างดังนั้นใครที่ฤกษ์งามยามดีถึงเวลาก็มาลงพิธีกรรมเสริมสิริมงคลได้ที่ศูนย์วัตถุมงคลมหามนตราอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลดอนตูมแล้วพบกันวันหนึ่ง